แอดมินนั่นตัวสำรองจับบ่ได้เพิ่นจมอยู่เด้
สำบายดีพี่น้องเบิ่งทางนี่จอดเบิ่งทางหลังเพิ่นนั่น
ฮะ เจ้
ได้หยังกิน
เนี่ยกำลังซ้อมอยู่เห็นคิดอยากน้ำอยู่เห็น
นี่ดิ แซ่บแซ่บ
เห็นพ่อกับแม่เรานั่งกินคิดในใจอยู่เอ๊ะจังได๋สิได้กินเนาะ
แซ่บอยู่ นะโมได้อะไรกินลูก ได้อะไรกิน
โอ้ยเอาคลิปนี้ฝากไว้ก่อนพี่น้องครับ
ฝากฝากช่องฝากช่องนิกรน้อยลำเพลิน
ครับผม
Official ฝากน้องนโมด้วยนะจ๊ะพี่น้องซอยเชียร์ซอยแช่ซอยกด
ผม ครับผม
กดไลค์
นั่นล่ะเอาโพมัน
ให้ตัวน้อยๆเอาฝากช่องฝากช่องเลยเร็ว
ฝากช่องเร็วนี่ล่ะ
ฝากช่องฝากช่องนิกรน้อยด้วย
เร็วฝากช่องเร็วเร็ว
<laughs>
อ่ะยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน
น้องนโมเร็ว
แล้วฝากช่องช่องของอะไรนะ
ช่อง
ช่องอะไรลูก
โอ้ยว่ายิ้มก็ยิ้มอยู่เด้นั่น
อืม
ยิ้มน้อยๆนั่นเด้ยยิ้มอยู่
ลาตื่นไป
นางเงิน
เด้อ
พิกุลท้อง
ครับผมเอา
เว้าว่าได้กันเว้าดอกพิกุลสิล่วง
ไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ
ลงมา แม่นบ่ลูก ดอกพิกุล ดอกพิกุลสิล่วงลงอ่ะยิ้ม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 ฝากฝากช่องเร็วฝากช่องเร็ว
ฝากช่องแล้วนะฝากช่องแล้ว
ชื่อช่องอะไรลูก ฝากช่อง
จังซี่เฮ็ดจังซี่ความ
เงินดี
จ้าน้องนโม
ช่องนิกรน้อย
ขอฝากช่อง
อ่ะยินดีดิ
นิกรน้อยลำเพลิน Official
<laughs> Official ตอนนี้คือว่าหมื่นกว่าแล้วติ
จ้า
คือขึ้นสองแล้วปาโต
หันไปทางพุ่นไหม
สิสองแล้วตัวนั้น
ไหลมือละจักพันเถอะนี่ไหลมือละสามสี่พันห้าพันเลยติโอ้เอาพี่น้องของพยุทธ์นี่เกือบสองแสนคนไปถล่มช่องนิกรน้อยไง
ฮะ โอ้ ครับ โอ้ยถล่มให้ในบ่
ถล่มทลายจักบาทเนี่ยพี่น้อง
ครับผมฝากตัวฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพลินแพงฝาก เอฟ ซี ฝากคุณพ่อยุทธช่องพ่อยุทธซอยซอยแน่เด้อซอยลูกซอยเต้าแน่เด้
<laughs> โอ้ยบอกมันแต่ลิ
อ
ซอยลูกซอยเต้า
ตุนเนี่ย
ซอยลูกซอยเต้าแน่น้องนโมบอกซอยพ่อดู
บอกมันแต่ลิตุนเถอะ พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นได้เลยเนี่ย
เบิ่งกล้องเนี่ยไม่พูดพูดฟังคุณ
<laughs>
สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้สิ
แม่
ก๋วยเตี๋ยวสิอืด
อืม ไปเอารถมาทั้งพี่ก็ได้ค่ะอยู่โฮมใหม่บ่มันลมแต่ว่าโฮมใหม่มันก็เย็นดีว่าอยู่
ครับผม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจีเดี๋ยวจีย้ายมาทั้งที่แล้วพ่อ
เออ
ย้ายมาทั้งที่
นี่เราเนาะอยู่ใต้ท้องรถนี่แหละของผม
ครับผม
บ่อึดหม่องอยู่ดอกมื้อนี่มื้อแลงก็แล่นจวดมานี่จอดข้างปั๊บนี่ต่อไฟจากนี่ใส่
ครับ ครับ ครับผมเนี่ย
เพราะว่าหม่องนี้โล่งหมด
ครับเดี๋ยวมาฟังพี่เมื่อ
มื้อแลง เออ
เจ้ตั้งไว้เราบ่ทันจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวครับผม
เออ
ว่า
โอ้ย
หมานทิพย์บ่มื้อคืนหมานทิพย์บ่
เป็นหยังดอกเพิ่นบ่กลับดอกมื้อเนี่ยคันบ่หมดเพิ่นบ่กลับดอกก๋วยเตี๋ยว
ใครเนี่ย
ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวไหมได้ค่าก๋วยเตี๋ยวไหม
ค่าก๋วยเตี๋ยวค่านมค่าหมากค่าผู้
<laughs> เอาเลี้ยงลูกเลี้ยง
<laughs>
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆเด้
เต้าไป อ่าสู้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  อืม
อครับผม
สู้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 
พูดน้อยๆก็เลี้ยงลูกเป็นจังวะเนาะ
โอ้ยยังว่า
<laughs>
อืมเห็นเห็นแต่เขียดแต่นะ
อาจ อาจารย์ใบตองแห้ง
<laughs> เอาเมื่อหนึ่งกินเป็นเส้นมีวางลงมันก็เป็นเส้นนี่บ่เนี่ยอืมมันใช่เหรอ
อันเปลี่ยนบ่
อู้
เปลี่ยนกลายเป็นเส้นเส้นหมี่เป็นเส้นใหญ่บ่
เส้นใหญ่ อืม
เหี่ยเด้อล่ะเฒ่า
ขอบคุณหยังก็ข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อ
อาหารทุกเม็ด
หยังก็เนาะ อาหารทุกเม็ดข้าวทุกเม็ดซั่นดอก
<laughs> โอ้ย
อ่า นั่นล่ะถ้าเป็นหนี้นะเดียวเท่าไหร่ หกร้อยบ่ หกหรือห้า
หก
แล้วก็จะเอาไปแจกกัน เอาไปไปแจกกัน ไปแจกไปเรียกเอา เลี้ยงนี่เขาเลี้ยงนี่เขาเฮา มันจะไปได้ตึกแหพวกมือนี่มาหนองไงเด้ มือมาหนองไง
ดู
ทีมงานมาหนองไงว่าหาหาหนองหาป่า โอ้เจ้ากินกินผู้ขาเราบัดนี้ สองเท่านี่เขาทาไปแล้วขายก๋วยเตี๋ยว ตื่นขึ้นมาเห็นตังเหรอไหม แสดงว่าเราเบิ่งป้ายเราตลาดแล้วนั่นวะ
อยากเบิ่งอันนี้เบิ่งงาน
อืม เออ
เพิ่นเบิ่งงาน
เบิ่งคิวงาน
เบิ่งคิวงาน
จอดอยู่นี่วัดมือดีก็เรียน อ้อมพัทยาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็พอกินอยู่
งาน พอดีอิ่มเลยล่ะ อิ่มสิไปทั้ง พุ่นละ กินเที่ยวกินตีนกินเบิ่งรถไป
แล้วบ่อยู่กิน เบิ้นน่ะ
เบิ้นหยังเอ้ย อย่าว่าอย่าว่า เอาสิว่าน้ำมาลาบมาลูบมาลาบพะนะมาลูบเป็น ท้องท้องแลนไปจักบาทวะเนี่ย
บ่บ่
นะ
อืม แล่นไปจั่งใด
จะแล่นพร้อมทาง
เที่ยง อืม
จะนอนสิตักน้ำมามันคือจังเสียน
ครัวติดห้องน้ำเลยติหรือว่าจั่งใด
แม่น
อ๋อคือว่ากางติดคักแท้
ก็อยู่หันแต่ซุปีไหม เอาทีมนั้นเอาไปมาทีมมันติดเลยตัวนั้น ทีมมันติดเวทีเลย ตั้งแต่ตั้งขนบ่ได้เลย ติดโพด นักมองอาบน้ำ
คือแหย่ไปพู้นหลายแท้
ยังวะ ผู้สำบายเป็นทางเฮาบ่เนี่ย
ทางนี้ อันนี้บ่มีประโยชน์
<laughs> ทางนี้โล่งกักโพดบ่เนี่ย หลานชายมันติงเสียงเว้าบาบาบอยู่ ตั้งชื่อให้ผู้นั้นผู้นี้
คือพอ
โอ้เอาเอา
อืม เอาล่ะมันจั่งพอ ตำได้จั่งพอ
บ่แม่นมาแฮงห้องแต่ห้องแต่บ่ทันได้ตำบ่เนี่ยผู้ใดขับบ่ ผู้ใดขับล่ะ
โอ้ยของ คือเขาได้
ข้อยเกรงใจหมู่เจ้าซื่อๆก็บ่ต้องข้อยกินหมด
เก่งจริง
เจ้ารู้ว่าข้อยกินผู้เดียวเท่าใด
เขายังอ่อนๆอยู่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
อ้ายอิหยังคือแม่นคักแม่นแน่แท้ โอ้ยอวยไปหามันแหน่เจ้า
ว่าบ่มีหม้องนอน
อ้ายคือเป็นอรชรอ่อนแอนอยู่แท้
<laughs> พระเอกกดรังสิมัน
เออบัดนี้เพิ่นว่าพระเอกพระเอกอิหยังคือว่าเอาอ้ายไปนอนกอดบ่
อืม อืม อ่า อันนี้บ่ทันได้ถึงชั่วโมงเลยนี่ เป็นรูปเป็นร่างกันมาแล้ว ทีมงานเรา สำบายขึ้นก็รอบก่อนรอบก่อนโอ้ จนสิแปรผิดกัน <laughs> สิบ่ทันงาน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง ทะแดนทะแดนทะแดน ทะแดนทะแดนแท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 น